สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำรถบ้านสวยๆให้ชมกันเช่นเคยเลยนะคะ สวยด้วยราคาหลักหมื่นด้วยนะคะคันนี้ โตโยต้า วีออส ค่ะ วีออส ปี 05 นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ 1,500 ซีซี ใช้งานดีประหยัดค่ะทุกท่าน ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ ทรงสวยค่ะทุกท่านไม่ตกยุคนะคะ ราคารถคันนี้นะคะ 95,000 บาทค่ะ ภายในสวยเป็นเบาะกำมะหยี่ ทรงสวยพร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดีนะคะ พร้อมใช้เลยเอกสารมีให้ครบ พร้อมโอนด้วยค่ะทุกท่าน ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ มีจอให้ด้วยนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ 95,000 บาท ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ เพื่อคุยรายละเอียดสอบถามได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านขอแนะนำให้ติดต่อนัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ